มีหมาสามตัวเฝ้าบ้าน ไม่มีคนอยู่เลย มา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 กินแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว มีบ้านสามหลังหนึ่งสองสามสี่ทำไว้แล้วก็ไม่มีคนอยู่เนาะมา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 กินแล้วมาจอดอยู่ห้องมา มามาเร็ว เร็ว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  โอ้ยเนาะมาเร็วเร็วเร็วลูกมา เดี๋ยวหาน้องหมาก่อนนะ มาเร็วมามา สามหลังนี่คือเรียงกันเลยเนาะ ทำไมหมด มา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  เร็ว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  เขาจะยอมเราหรือเปล่าเนี่ย มาแม่มาแม่ โอ้หมาไม่ยอมมาเลยเห่าอย่างเดียวเลย โอ้พี่น้องที่ล่ะ มาแม่ จะเข้าไปก็จะว่าเราบุกรุกอีกเนาะ เข้าไปดีไหมอ่ะ โอ้ ขับรถมานี่ยังไม่เจอคนเลยนะ ฮัลโหลอยากให้เขากินอ่ะ ได้ไหมเนี่ย เข้าไปบ่ฮะ เดี๋ยวเข้าไปก่อนก็ได้ค่ะหมาเขามองเราอยู่นะ ไม่ใหญ่นี่ทำอะไรไม่ทราบ ยังไม่เจอใคร เดี๋ยวย้ายที่ก่อน ย้ายเพราะว่าอาหารน้องหมาอยู่ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเอาไป เราเอาอาหารให้น้องหมาก่อนขับรถไปตรงโน้นเลย มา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 กินแล้ว มีอยู่สามตัว โอ้ มีขาโยดด้วย จ่อยหรือเปล่าก็ไม่จ่อยเท่าไหร่นะ มามา มามาให้กิน ไซละเงื่อนเจ้าน่ะคนมี อยู่บ้านนี่นะ มาเลย นี่นะไม่ต้องย่านดอกนี่เด้อ กองไว้นี่เด้อสันเด้อมามา นี่นี่นี่กองไว้นี่ละ ให้สามกอง โอเค สองกองก็ได้เอาเผื่อมันมากิน ทิ้งไว้นี่ละเอากินเลย ไปก็เด้อพุ่นนะขาโยดก็มีพุ่น เป็นแฝดสามแล้วนะคะลายเสือ กลัวเขาไม่กินเราแค่เทไว้ให้เนาะ สองกองไปกินด้า บางตัวมันไม่เคยกินมันก็บ่กินค่ะทุกคน โอ้ยหมาแลนคนนี้เบิด สามหลัง สามหลังนี่เฮ็ดไว้แล้วก็ คนบ่มีเลยนะคะ อู้ ไปแล้วเราเดินทาง มากินเด้อไปแล้ว เทไว้ เป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพด้วยนะคะ โอ้ย ฮ้อนฮ้อนเริ่มฮ้อนแล้วบ่ายมากับฝนที่ตกระบาด ช่วงนี้นะคะทุกคนเวลาฝนตกนี่ต้องระวัง ระวังเยอะนะคะเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปกินค่ะเนี่ยนะเราตั้งท่าไปกินอยู่ เดี๋ยวเขาก็ไปนะคะ เขากลัวเราค่ะทุกคน โอ้มีวัวมีควา บ้านหลังนี้อยู่ไหมเนาะ หายใจทุกที แถบนี้ส่วนมากก็ทำบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนอยู่เท่าไหร่นะคะ นั่นทำไว้นะคะ นี่ก็เลย อันนี้ก็ทำไว้นะคะ ไม่มีคนอยู่นะคะ นี่ มายามใดก็ยังบ่มีนะคะ เนี่ย ส่วนทางนี้เพิ่นน่ะ คุณลุงคนเลี้ยงควายนะคะ ทางไปไสเด้ ทางไปซิกแซกนะคะ เจอน้องหมาจอยๆ ที่ไหนเราก็จอดนะ อันนี้คือน้องวัวนะคะ กำลังบรรเลงอยู่ โอ้ย ขนาดหน้านี่ยังจ่อยน้องวัวเจ้าก็ได้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอ้ เห็นบ่ เฮือนแต่ละหลัง แต่หลังงามๆ แต่ส่วนมากเพิ่นก็เฮ็ดแบบเฮือนเอาไว้แล้วก็ไปกรุงเทพฯ กรุงไทยเนาะ
ค่ะ ที่พักสงฆ์หนองงูนะคะ 3 กิโลเมตรนะคะ โอ้ ตั้ง 3 กิโลเมตร วันนี้ไม่ไปดีกว่านะคะ กลับบ้านเราดีกว่า นี่ไง วัดราชนะคะ กุสุมานะคะ มาดาม เมืองโพธิ์เคยลงคลิปไปตั้งแต่พระยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ หมายถึงว่าพระพุทธรูปยังไม่เสร็จสมบูรณ์ วันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ โอ้ย สวยงามอีหลีเด้อพี่น้อง สวยงามคักแน่หลายพี่น้องเอ้ย สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายก่อนนะคะ วัดราชบำรุงนะคะ ก็จะเป็นวัดที่พระใหญ่ที่สุดนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สวยตระหง่านมากเลย จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะที่เพิ่นบอกอ่ะ คือแถวนี้จะมีพระองค์นี้แหละค่ะ มีพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในกุสุมาลย์แล้วนะคะ ใหญ่มากค่ะทุกคน สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ใหญ่สุดๆ เลยนะคะนี่ สร้างมาหลายปีเหมือนกันนะคะ ตรงโน้นนะคะ เจ้าอาวาสอยู่ตรงโน้นนะคะ เพิ่นอยู่บน วันนี้ไม่เข้าไปเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งรอบๆ เฉยๆ นะคะ ยามบ่เข้าไปก็บ่เข้าไปเด้อค่ะพี่น้อง เห็นว่ากระดาน นี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นเขาปิดแล้วมั้ง ว้าย มีเพื่อน อะไรวะ เพื่อนเยอะแยะไปหมดเลย ฮัลโหล ว้าย หมู่พวกคือหลายแท้ คนน่ะ ผู้บ่าวหลายแฮง ผู้บ่าวเจ้าคือหลายแท้เด้ โอ้ละเนาะ ว่าซั่น เมื่อยขนาดเลย ตรงนี้ก็ประกาศขายนะคะ ใครสนใจนะคะ มาดูได้นะคะ มาซื้อได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง ค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ขายนะคะ มีเบอร์โทรไว้นะคะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เพิ่นประกาศขายนะคะ ก็ใครสนใจก็แวะมาดูได้นะคะ นี่มีราคา เอ้ย ไม่ใช่ มีป้ายบอกชัดเจนนะคะ ว่าทำความสะอาดเป็นบางส่วนนะคะทุกคน เห็นไหม นี่อยู่หลังอำเภอกุสุมาลย์นะคะ อันนี้ตรงวัดราชบำรุงนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ อันนี้ก็คือแถวหน้าบ้านนะคะ แต่ข้างบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นหลังบ้านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้างบ้านดีกว่าเนาะ เพราะว่าหน้าบ้านเข้าทางโน้นนะคะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ หมายถึงโทรหาตามที่เบอร์โทรเจ้าของบ้านทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เผื่อว่ามีใครสนใจนะคะ ยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปหมดนะคะ ดูตู้น้ำดื่มนะคะ ตู้น้ำดื่มนี่ก็ตกยุคไปแล้วนะคะ ทุกที่ก็จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ตู้น้ำดื่มเดี๋ยวนี้นะคะ เยอะนะคะทุกคน เนาะ ยุคเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย มีโพงหยังนี่ เฮ้ย โพงหยังอะ โอ้ เป็นหยังก็บ่ได้โพงเบิด เราจะเดินทางต่อนะคะ อันนี้ก็ขายนะคะ สนใจติดต่อมาเลยตามมีเบอร์โทรนะคะ ขายเหมือนกันนะคะ ประกาศขายได้นานมากแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีคนติดต่อซื้อเลยนะคะ ใครสนใจก็โทรมานะคะ ตามเบอร์โทรนะคะ ก็ไม่ไกลนะคะ ก็คืออยู่หน้าอำเภอเรานี่เองเนาะค่ะ แต่ว่านี่รถคันนี้ก็แต่เมื่อวานนะคะ นครชัยแอร์เนาะค่ะ รถเสียเนาะ ก็เปิดไฟแมบๆ ไว้แต่เมื่อวานพุ้นนะคะ โอ้ พี่น้องเอ้ย จักสิว่าอันใดแล้ว นี่เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า ไปไปไป เข้าห้องน้ำก่อน คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ